จับตาโควิด สิบเก้า ในต่างประเทศ เมื่อนางนาดีนดอลลี่ รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขของประเทศอังกฤษ ต้องกักตัวเองหลังติดเชื้อ ส่งผลหวาดวิตกทั่วเมือง หวั่นมีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องติดเชื้อ ด้านประเทศอิตาลีมีผู้เสียชีวิตรวดเดียว หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ทำสถิติสูงสุด ส่งผลโดยรวมสูงถึง หกร้อยสามสิบเอ็ด คน แค่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ขณะที่บิ๊กตู่เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องให้สี่ประเทศเสี่ยงอย่างอิตาลี จีน อิหร่าน และเกาหลีใต้ต้องผ่านสถานทูต ส่วนอีก สิบแปด ประเทศยกเลิกวีซ่าเป็นมาตรการชั่วคราว ด้านพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีว่าการมหาดไทย สั่งยกเลิกศูนย์กักกันควบคุมโรคกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ หวั่นเกิดการแพร่กระจายได้ง่าย โดยให้ส่งตัวกลับภูมิลำเนา มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคอยดูแลควบคุมด้านสาธารณสุขประกาศพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ หก ราย มาจากเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ ส่งผลป่วยสะสม ห้าสิบเก้า ราย มีอาการหนัก หนึ่ง ราย ส่วนนายแพทย์ทวีผู้ทรงคุณวุฒิโรคติดต่อบอก สถานการณ์เช่นนี้ส่งผลให้ไทยต้องเข้าสถานการณ์การแพร่ระบาดเฟส สาม แต่ก็มั่นใจการแพทย์ไทยพร้อมรับและมีการเตรียมพร้อม เลื่อนการสอบปากคำนายพิตินันท์รักเอียด อดีตคณะทำงานร้อยเอกธรรมนัส ในกรณีการซื้อขายหน้ากากอนามัย สองร้อย ล้านชิ้นหลังหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและร้อยเอกธรรมนัสติดภารกิจต่างจังหวัด ด้านนายพิตินันท์เข้าแจ้งความตำรวจปอท เอาผิดนายสอนสุวีภูลวีรัชวัชรีคนในคลิป ตามพรบคอมทำตัวเองเสื่อมเสีย ขณะที่นายสนธิยาสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเข้าแจ้งความปอทเช่นกัน ขอเอาผิดแอดมินเพจแหม่มโพธิ์ดำ หลังเชื่อว่าปล่อยข้อมูลเท็จเรื่องหน้ากาก สองร้อย ล้านชิ้น และกรณีรับเงินบริจาคเพื่อจัดซื้อหน้ากาก สองจุดห้า หมื่นชิ้น อากาศร้อนจัดลิงลพบุรีสองฝูงกว่า สี่ร้อย ตัว ยกพลเปิดศึกกัดกันกลางถนนบริเวณหน้าศาลพระการ เนื่องจากอากาศร้อนที่ร้อนและคนให้อาหารน้อยลงจึงทนหิวไม่ไหว เจ้าใหญ่จ่าฝูงจึงนำกลุ่มลิงหลังศาลพระการข้ามฝั่งมาที่จุดหลังตู้ยามรถไฟ ส่งผลเจ้าเขี้ยวหักจ่าฝูงหน้าศาลพระการไม่พอใจจะเกิดต่อสู้กัน สุดท้ายเจ้าใหญ่พร้อมพวกต้องล่าถอยไปไม่มีตัวใดเสียชีวิต นายวรวิทย์เลขาปปชบอกที่ประชุมมีมติชี้มูลความผิดเจ้าหน้าที่รัฐหกรายเอื้อประโยชน์บริษัทอัคราด้วยการเปลี่ยนผังโครงการเหมืองแร่ทองคำชาตรีเหนือโดยไม่ชอบ โดยมีนายสมเกียรติผู้ธงชัยฤทธิ์ครั้งดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมอุดกับพวกรวมกัน และยังมีการย้ายตำแหน่งที่ตั้งบ่อกักเก็บกากอีก โดยทั้งหมดต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาและทางวินัยร้ายแรง ตำรวจสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเข้าตรวจสอบคนร้ายวัย ยี่สิบหก ปี ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามรถกระบะก่อนใช้อาวุธปืนยิงใส่ในเขตตำบลควนหลัง ส่งผลคนในรถกระบะบาดเจ็บสองรายเป็นชายวัย ห้าสิบเจ็ด กับเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ขณะที่ผู้ก่อเหตุขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกคนขับรถกระบะพุ่งชนจนเสียชีวิต หลังขับรถปาดหน้าหวังให้รถกระบะจอด ส่วนสาเหตุเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิด ส่วนตำรวจดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะฐานขับรถชนคนตาย